สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สอง เรามาเก็บกระเทียมป่าด้วยกันนะคะทุกคน นี่ค่ะยอดสวยๆมากเลย นี่แค่ซุ่มเลย อ๋อเท่าไหร่ลุ่งนะ ให้สามีเป็นมือกล้องค่ะทุกคน ไม่รู้จะออกมาแบบไหนมากเนาะ นี่ค่ะพี่ตาเขาใส่ถุงมือก่อนนะคะทุกคน แต่อาจจะนั่งยากหน่อยทุกคนเจ้าค่ะ พี่ตาต้องใส่ถุงก่อนนะคะ ในที่สุดพี่ตาก็ได้กินกระเทียมป่ากับเขามั่งแล้วทุกคน เห็นเพื่อนบ้านกินมานานแล้วค่ะ อิจฉาเขาเรื่องของเรื่อง แต่ตอนนี้ของเราออกแล้วค่ะ ที่สวีเดนออกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยต้นไม่ใหญ่นะ แต่ออกดอกแล้วนะคะทุกคน มันเกแดดเหมือนพี่ตานี่แหละ ทุกคน พี่ตาจะพาเก็บกระเทียมป่านะคะ เห็นกันไหมเอ่ยไม่เห็นเนาะ กล้องมันอยู่ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะโหน้อยๆมันก็มีนะลูกน้อย ลูกน้อยมันกำลังเกิดทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะกระเทียมป่า นี่ค่ะ ต้น ต้นไม่ชันใหญ่นะทุกคนเนาะ นี่ค่ะพี่น้องกระเทียมป่า บางทีก็เห็นพี่ตาเก็บบ้างไม่เห็นพี่ตาเก็บบ้างนะ พี่ตาตั้งขากล้อง ให้สามีถ่ายไม่ค่อยได้หลังใจทุกคนเจ้าค่ะ เพราะว่านางไม่รู้จักมุมกล้องอะเนาะ นางไม่รู้จักมุมกล้องเพราะว่า นางถ่ายไม่ค่อย ถนัด ต้นมันไม่ค่อยใหญ่นะแค่นี้ทุกคนเนาะ นี่ค่ะใบมัน แต่มันก็อ่อนอยู่นะคะทุกคนเนาะ แต่ก็กินได้อยู่ ก็กินได้นะเพิ่งออกเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ใช่หมดเลยทุกคนจะเอาให้ดูนะคะ มันจะลำบากพี่ตาหน่อยนะเวลาเราตั้ง เราว่าพี่ตาว่าจะตั้งกล้องแล้วเก็บไปเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไป แต่ว่ากล้องมันจะมืด จะเก็บเอามือเก็บข้างเดียวมันไม่ถนัดทุกคนเจ้าค่ะ มันต้องตั้งกล้องค่ะทุกคน นะพี่ตาขอเก็บก่อนนะคะ มาเจอกันพี่ตาจะตั้งกล้องกล้องหน้าเนาะ อันนี้เป็นกล้องหลัง มา อี พี สอง พี่ตาพาเก็บกระเทียมป่าทุกคน เราได้กินกระเทียมป่าแล้วนะ พูดที่ใดก็เราได้กินกระเทียมป่าแล้วนะ ทุก นี่ค่ะ แต่พี่ตาตั้งกล้องไกลหน่อยนะพี่น้องคงไม่ว่าอะไรกันเนาะ เพราะมันกล้องมันอยู่ไกล แต่ต้นมันไม่ทันโตทีออกดอกแล้วพี่น้อง มันมันช่อดอกแล้วค่ะ มันออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาใบมงใบไม้ออกก่อนเนาะ เพราะว่า เวลาไปถึงบ้านเราจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะทุกคน เมื่อกี้ให้สามีถ่ายไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ทุกคนทุกค่ะ มัน หอมอ่ะหอมอยู่ แต่ว่า มัน อีสักเต็มตะกร้านี่ก็พอแล้วแหละไม่ต้องเอาไปเยอะหรอก มันต้นไม่ใหญ่พี่น้องมันจะเอายากหน่อย มันต้นไม่ใหญ่ด้วยแล้วก็ มันจะขุดยากหน่อยทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ตาก็เหยียบเละไปหมดแล้ว ตรงนู้นก็จะเอาตรงนี้ก็อยากเอาแบบนี้ไง เอาไปทำก๋วยช่ายเนาะขนมก๋วยช่ายเนาะ ก๋วยช่ายสิ ภาษาไทยตกหล่นอีกแล้วจู นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเยอะแยะไปหมดมันจะเอาอันไหนพี่น้องเจ้าค่ะ เต็มไปหมดเลยทุกคน มันไม่มีคนถ่ายรูป วิดีโอให้เรานะมันจะลำบาก กระเซาะกระสนกระเซาะกระสนหน่อยนะทุกคน พี่ตาก็ปั่นไปปั่นมาตรงนี้จน ลาบเป็นหน้ากองหมดแล้วอะ ที่อื่นมันมันแดดดีมันจะ มันจะต้นใหญ่นะของพี่ตาต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ทุกคน เพราะที่ถนนหนทางมันเฉะ พี่ตาต้องใส่รองเท้าบูทมากับพี่น้อง ตัวที นี่ค่ะ เห็นกันอยู่เนาะโอ้ยพี่ตาเหนื่อยมากเลย อีพีที่สองเนี่ยอาจจะ อาจจะยาวหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เมื่อกี้เรา sample ว่าเราตั้งกล้องแบบไหนแค่นั้นแหละ นี่ค่ะพี่น้อง สวยไหมเอ้ย ก็ดูท้อคุดพอไหม คันเซเออเป็นเซอร์สตูนะ มีคนไปแล้วทุกคนมีคนไปเต็มไปหมดเลย คนเขามาเก็บไปแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮ้ยอย่า อย่ามองพุงกันได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์นั่นน่ะนะ สงสัยเขาไปเก็บข้างในนั่นพี่น้อง ข้างในอาจจะดอกใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ อาจจะต้นใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ต้นมันขาวอยู่นะพี่น้องนะ นี่ค่ะ ต้นมัน นี่ค่ะเห็นไหมล่ะ ต้นใช้ได้อยู่นะคะทุกคนแต่ว่า มันอันนี้เนาะ มันเก็บยากมันมันไม่มันมีต้นเก่ากับต้นใหม่มัน มันมีต้น ต้นปีที่แล้ว กับต้นเพิ่งออกมาใหม่ประมาณนี้ทุกคน พี่ตาขอกล่องตูดให้พี่น้องดูก่อนนะ เดี๋ยวว่ากันนะ แต่มาเก็บเหมือนนางเอกมันไม่ได้แล้วค่ะ ปวดเข่า แต่เข้าใจว่าเราเก่แล้ว อาจจะทุรนทุรายหน่อยทุกคน ไม่ใช่ทั้งในนั้นต้นใหญ่เหรอละแซ่ อันนี้พี่ตาเคยมาเก็บทุกปีก็มาเก็บอยู่ตรงนี้นะทุกคน พี่ตาหมุนกล้องมาทางพี่ตาก่อนเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นเนาะสวัสดีพี่ตาขอยกเอานะคะทุกคน นี่ค่ะเห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันอยู่เนาะ นี่ค่ะ เอาไปเยอะก็ กินไม่หมด นี่ค่ะ เหนื่อยมากเลยพี่น้อง เก็บกระเทียมป่าเหนื่อยเหนื่อย ไม่รู้จะเอาอันไหนก่อนประมาณนี้พี่น้องมันสวยหมดประมาณนี้ทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะเห็นกันเอ่ยเนาะ ที่สบายที่สุดคือสามีนะ นางขับรถมานางก็ไปแล้วนางก็นั่ง ตามองตาได้ไหมนั่นน่ะ นางก็นั่ง เฝ้า นั่งอยู่ก้อนหิน เมื่อกี้ลองสอดไปแล้วนะพี่น้องสนับสนุนพี่ตาเรื่องกระเทียมป่าด้วยเนอะ ใครดูคลิปจบเดี๋ยวจะปล่อยคลิปเย็นนี้แหละ ใครดูคลิปจบจะมีคลิปแผนที่อยู่ข้างหลังนะพี่น้อง ค่ะ เพราะสวยงามเหมือนเหมือนพี่ตาเลย ต้นมันไม่ค่อยใหญ่แค่นั้นพี่น้อง ต้นมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เราไปหาต้นใหญ่ข้างในนี่ก่อน พี่น้องเจ้าขา พี่ตาเหมือนเป็นผีบ้าทุกคน เอ้ยพี่ตาเอากล้องตั้งก่อนเนาะ เอากล้องตั้งอย่าล้มนะเธออย่าล้มนะช่วยกันทำมาหากินนะลูก ช่วยฟังเมตตานะคะเมตตามหานิยมนั่นนะ พี่ตา ช่วยกันทำมาหากินนะคะ คลิปจะได้ปังๆนะคะแต่ต้นเล็กมากพี่น้อง ไม่รู้ข้างในต้นใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ต้นเล็กแต่ละ เนี่ยต้นแค่นี้พี่น้องไม่ใหญ่เลย แต่มันออกดอกแล้วนะคะ มัน มันมันท้องแต่เช้าเลยอ่ะ มันอยากมีสามีแต่เช้าเลยทุกคนแต่ขามันออกดอก มันจะผลิตลูกแต่เช้าเลยอ่ะต้นกระเทียมป่านี่ก็ นี่ค่ะต้นเล็กๆน้อยๆออกดอกหมดแล้วอ่ะ นี่ค่ะ เนี่ย สวยอยู่ ปีละครั้งได้กินเนาะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะทุกคนมันออกอ่ะ นี่ค่ะ โอ้ยน้ำมูกไหล เหนื่อยก็หอบหอบกระหืบกระแหบเลย ต่อไปล้างนะ พวกนี้ป่ะ ว้าวดูสิ ยอดมันสวยนะแต่ว่า ต้นไม่ค่อยใหญ่ ถ้ามันโดนสักแดดสองแดดอาจจะต้นใหญ่ก็ได้พี่น้อง ใช่ไหมพี่น้องเจ้าขา คลิปที่อาจจะสิบนาทียี่สิบ ยี่สิบนาทีก็มันยาวไปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์สดกระเทียมเก็บกระเทียมป่า เดี๋ยวจะไลฟ์สด เดี๋ยวให้พี่น้องเขาอิจฉาเราเล่นๆเนาะ มันมีขึ้นอยู่แล้วอยู่บ้านนอกนี่ก็ ไซบีเรียนมีขึ้นทุกที่ค่ะถ้ามีเสาอากาศนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราอยู่เมืองนอกเราทำ YouTube แล้วเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ ไหนๆก็เราก็จ่ายรายเดือนนะพี่น้องเห็นไหมล่ะ นี่ค่ะสวยๆงามๆผัดกระเทียมป่า ใส่ตับหมู ผัดกระเทียมป่าใส่ตับหมูพี่น้อง เดี๋ยวพี่ตาว่าจะจะขอไลฟ์สดอ่ะ เพราะว่า เดี๋ยวจะให้คนอื่นเขาอิจฉาพี่ตาเก็บกระเทียมป่า ใช่ไหมพี่น้องพี่น้องปองไปของพี่ตา พี่น้องเจ้าขา เราเป็นเพื่อนกันมานานก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะ นี่ค่ะ น่ากิน นี่ค่ะ เมื่อกี้แดงอย่างดีเลย ตอนนี้สับหัวสับหางไปไหนหมดแล้วไม่รู้ทุกคน เอาใบไปทำเกลือก็ได้นะ ทำเกลือ เอาไปอบให้มันแห้งแล้วก็ตำแล้วก็ ผสมกับเกลือ เดี๋ยวเนยนี่ไม่อยากทำ เนยผสมใส่ทำเป็นเนยก็ได้นะเหมือน ทำเป็นเนยก็ เหมือนช่อง cooking เนี่ยนะของพี่พี่ขึ้นเยอรมันเนาะเป็นเพื่อนกันมาสองสามปีแล้วแหละ ทุกคนเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะ พี่ตาก็เปิดช่องมาได้สองปีกว่าแล้วเนาะแต่ว่าเปิดช่องมานานแล้วแหละแต่ว่า เพิ่งจะเริ่มทำอะเมื่อเมื่อ เมื่อปีที่แล้วเองอะ ทำเปาะๆแปะๆไม่รู้เรื่องรู้ราว ยังหาจุดไม่เจอนั่นแหละว่าแต่เราจะทำแบบไหนแบบนี้ เราจะเริ่มต้นแบบไหนแบบนี้ เราจะเริ่มต้นแบบไหนทำแบบไหนประมาณเนี้ย เรายังหาตัวตนไม่เจอนั่นแหละทุกคนเจ้าค่ะ แต่เราก็คิดกลับมาคิดดูว่าอ๋อ อยู่เมืองนอกมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากว่าทำอาหารกินโชว์นะพี่น้องเนาะ มันทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นอกจากว่าทำอาหารกินโชว์บางทีก็มีต้นใหญ่บางทีก็มีต้นเล็กนะผสมผสานกันไปนะพี่น้องนะอย่าว่าพี่ตานะคะเพราะพี่ตาคนสวย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะทุกคนเนี่ย เลิกงานแล้วก็ มาเก็บเลยอย่างเนี้ยเพราะว่าใจรัก เห็นคนอื่นเขากินมานานแล้ว คนอื่นเขาคนอื่นเขากินจนอึจนแอะหมดแล้วเราเพิ่งจะได้กินทุกคนเจ้าค่ะ พี่น้องฟินแลนด์ได้กินกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ ทุกคน คลิปที่พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิป อี พี ที่สองนะเก็บกระเทียมป่านะเดี๋ยวเราจะปล่อย ปล่อยเดือนนี้แหละ เพราะทิ้งไม่นานมันก็จะไม่ไม่ค่อย popular เท่าไหร่เนาะ มันไม่ค่อย popular เท่าไหร่นะทุกคน ไปไหนป๊าป๊า สามีก็นั่งเป็นเพื่อน สามีก็ดีมากเลย มันเหนียว อยากกินแต่ไม่กินไม่กล้ากินขี้หมูขี้ ไม่เอาครับผม มันเป็นขี้หมูป่า ช่วงนั้นหมูป่ามันจะ มันจะเป็นอันตราย นี่ค่ะ เอ้ยตาย พี่น้องเจ้าขา คลิปกระเทียมป่าก็ พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ